มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหญิงม่ายมาหาเอลิชา บอกว่าเอลิชาเราติดหนี้ครอบครัวเรามีหนี้เขาจะมาเอาลูกของเราสองคนไปเป็นทาส ทำไงดี เอลิชาถามว่าที่บ้านมีอะไร เขาบอกที่บ้านมีน้ำมันเหยือกเล็กๆอยู่เหยือกหนึ่งเอลิชาบอกไปยืมไหเปล่าเพื่อนบ้านมาให้หมด แล้ว เทน้ำมันปิดบ้านแล้วเทน้ำมันเต็มเหยือกหนึ่งแล้วเอาออกแล้วก็ไปเติมเหยือกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่น้อง เขาเติมน้ำมันเต็มบ้านเลยเพราะยืมไหเปล่ามาเยอะ พี่น้องรู้ไหมครับไหเปล่าคือความ คาดหวัง ไหเปล่าเราคือความคาดหวัง บางคนคาดหวังแค่นี้ บางคนคาดหวังแค่นี้บางคนคาดหวังแค่นี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าผู้หญิงคนนี้และลูกของเขาคาดหวังสูงคือว่าถ้ามันมีที่ใส่ไหที่ไหนได้ยืมให้หมด ยืมให้หมด บางครั้งเราอธิษฐานเอาแค่ไหเดียว แต่เขาเชื่อฟังเอลิชาบอกว่ามีเท่าไหร่ยืมให้หมด และเขาก็เทน้ำมัน พี่น้อง เราทำในส่วนที่เราทำได้พระเจ้าทำในส่วนที่พระองค์ทำได้ ถ้าผู้หญิงคนนั้นคิดมากหน่อยนึงมันจะเป็นไปได้ยังไงยืมเอาน้ำมันเอาไหมาเยอะๆแล้วมีน้ำมันอยู่นิดเดียวเทเท่าไหร่มันก็หมด ยังไม่เต็มไหเลยยังไม่เต็มเหยือกนึงเลยยังไม่เต็มถังนึงเลย แต่ผู้หญิงนี้เชื่อฟังแล้วเขาทำพระคัมภีร์บอกว่าเขาได้น้ำมันเต็มบ้าน ขายน้ำมันใช้หนี้หมดแล้ว ยังเหลือเงินอีกมหาศาล เขามาถามเอลิชาว่าควรจะทำยังไงดีกับเงินตรงนี้เอลิชาบอกว่าเอาไปเลี้ยงตัวเจ้าและลูกของเจ้าสองคนตลอดชีวิตเลย พี่น้อง พระเจ้าไม่ได้ตอบเท่าที่เขาขอเขาแค่อยากจะให้พระเจ้าช่วยเขาจากหนี้ที่เขามีแต่พระเจ้าตอบมากกว่านั้นพี่น้องเอเมนไหมครับ หันไปหาคนข้างบอกขอให้การอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณด้วย